เอิม นี่เซนิสึทันจิโร่เรา นายว่าเราจะถึงหมู่บ้านอย่างนะ ผมฉันก็ไม่รู้ที่ ฉันก็ไม่รู้นะ ที่อ่านมามันน่าเป็นหมู่บ้าน Roblox แต่ฉันดูจากข่าวมามันน่าจะถูกทำลายไปแล้วมั้ง ไอตอนที่หนึ่ง ข่าว อ๋อตอนที่ดึกฉันไม่ได้ดูนะ เฮ้ยพวกแกรีบจากขวางทางสิเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะแทงให้หมดเลย เฮ้ยนั่นไงอสูรอสูร ไหนวะไหนวะ เฮ้ยพวกแกเป็นใครกันวะ อุ้ยอสูรตัวยังไงวะ อะไรอสูรบ้าบออะไรของพวกแกฉันเป็นฮีโร่นะเว้ยมันเลยเดินรู้จักเปล่าหรือไม่ใช่ก็ไม่รู้ ไม่เคยดูการ์ตูน เอ้ยอสูรแกตายเดี๋ยวก่อน ฟันคอ บ้าบอกูเป็นคน แกตายซะ ไอ้พวกอสูร ไอ้ทันจิโร่ฉันขอจัดการดิไม่ อสูรตัวนี้มันร้ายกาจมากตัดคอก็ไม่ขาด แขนฉันหักเลย ตัด กูตายแล้วอุ้ยไอ้ เฮ้ยหยุดก่อนเนอะเสียงอะไรเอ้ยใครวะดาบฉันหายไปไหนวะ เอ้ยกลายเป็นใครมาขวางการฆ่าของฉัน เฮ้ยทันจิโร่นั่นมันอะไรเนี่ยอาวุธอะไรกูปาทิ้งเกิด เอาไปทันจิโร่thank you อาวุธกู เอ้ย แก
อะไร
ไอ้
ตี
นี่อาวุธฉันต่างหากล่ะนี่นายเป็นใคร นายมาที่นี่เพราะอะไรนี่มันเมือง Roblox นะเว้ยและนี่เป็นใคร พวกเรามาปราบอสูรที่เมือง Roblox นะแต่เขามีอสูรเยอะจริงนะถ้ามันมีสัตว์ประหลาดเยอะ นายรู้ได้ไงล่ะ ฉันรู้ ฉันใช้ปานวาลีโอ้โห ตัวชักงอเลย
ไหว
เอาเป็นว่าไปที่เมืองฉันก่อนละกัน มันไม่เห็นมีอะไรเลยเว้ย เดี๋ยวนายก็ต้องรอก่อนสักแป๊บอันนั่นไงมันมาแล้วฮะ เรื่องนี้ฉันขอจัดการเองฉันใช้แค่ดาบเดียวก็อยู่แล้วเว้ย ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าคิดหรอจะก้าวข้ามขนาดไอ้อาสูรฮะอาสูรบ้าบออะไรแกฉันอยู่ในเรื่องวันพีซนะเว้ยเอา วันนี้ฉันอยู่ในเรื่องดาบพิฆาตอสูร แกตาย ฉันจะตัดคอแกอสูร เชี่ย มา แส้ ยางยืด เอาไงแส้ยางยืด โอ้ย ปลาสัตว์ป่า เขี้ยวสองคมเขี้ยวสังหาร เป็นไงเป็นไงเป็นไง ตัวขาดเลย ลาลูกเบียร์ฉันด้วย คุยบักหำเอ้ยทำไมเวลามันหยุดวะ คุย ข้าจะลากเจ้าไปที่หลุมนรก ชิบหายไคโด มึงตายไคโด ช่วยกูด้วย ฉันอาจจะไม่มีวันตายที่นี่หรอกนะ ในฐานะนักล่าอสูร ฉัน ทันจิโร่ก็ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันตายละ โอ้ยฉันไม่ไหวแล้วเว้ย ไอ้หมอนั่นมันแข็งแกร่งเกินไป คือถ้าจะไม่ไหวจริงด้วย เราควรทำยังไงสักอย่าง ฮ่าข้าคือโดฟามิงโกแนวพูดของเจ้าล่ะ เฮ้ยเอซึออกไป อิโนสุเกะอยากฟังห้างลบไป นั่นแหละ ตอนนี้อิโนสุเกะก็ตายแล้วโอเคมา โอ้ยอะไรวะ อย่า มา มานี่ ชา อ่าฮะแกทำเลยข้าไม่ได้หรอก ยา ฮ่าฮ่า ข้าคือโดฟามิงโกแขนขาขาดแล้ว ไว้นะทันจิโร่กูก็ฉันสลบกันแหละ ปานอัศนีขบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟาดต่อเนื่องว่าฉันสู้ไม่ไหวแล้วแขนฉันขาดแต่ฉันก็ยังจะสู้เว้ย นายะ ปานอัศนีขบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟาดต่อเนื่อง ไปเลย อย่า ดูท่าแกก็เสียแขนไปแล้วนะ ไม่ได้เสียแขนเว้ย แกเหมือนไอ้แชงคูสเลยนะ ฮ่า ฉันแค่ไปเดิมพันมากับยุคสมัยใหม่นะ มันก๊อปกันเปี๊ยบเลย เพราะฉะนั้น ถึงเวลาที่แกต้องลง โอเค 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 ฮ่าฮ่าฮ่า ทันจิโร่ตายแล้ว ฉันจะฆ่าแก ปราณอัสนีขบวนท่าที่หนึ่ง ดาบสายฟ้าทะลวง อุ้ย มึงเรียกชื่อท่าผิดไหม เออ มันเป็นในเกมนะ ในเกม ที่จริงปะ ที่จริงมันต้องเป็นปราณอัสนีขบวนท่าที่หนึ่ง สายฟ้าฟาดต่อเนื่องไม่ใช่เหรอ เออ มึงก็อย่าใส่ใจเลย มันคือในเกม ข้าจะตัดคออสูร เออ อ้า เออ ข้าตัดคออสูรได้แล้ว ฮ่าฮ่า มาเอ้ย ตัดคออสูรเตี่ยมึงดิ เออ มันคืออสูรเว้ย เอาละครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย